แม้จะอยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจราชการในต่างประเทศแต่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ยืนยันถึงการติดตามสถานการณ์ต่างๆของบ้านเมืองโดยเฉพาะความเห็นต่างต่อกรณีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช พร้อมยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆหากยังคงมีความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ไม่สามารถนำชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายได้
ผมก็ยังตัดสินอะไรให้ใครไม่ได้นะ เพราะว่าตราบใดก็ตามเนี่ยถ้ายังมีความขัดแย้งกันอยู่แบบนี้มันก็เป็นปัญหาแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าในเรื่องของกฎวินัยสงฆ์เรื่องต่างมันยังไม่เพียงพอก็ต้องไปว่าด้วยข้อกฎหมายกัน นะถ้าทุกคนหวังดีจริงๆ ต้องการให้ศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาหลักของประจำชาติเราเนี่ย ให้ให้เป็นที่เคารพนับถือก็ต้องไปหาทางแก้ปัญหากันให้ได้นะไม่ว่าจะเป็นมหาเถรสมาคม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เห็นต่างอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหมดต้องไปหาทางออกให้ได้ คือไม่งั้นก็จะโยนภาระขึ้นมาแล้วรัฐบาลก็ต้องต้องนำเสนอไปตามกฎหมายทำนองเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามผมเคยเรียนมาว่า ถ้ามีผลกระทบไปถึงสถาบันอะไรผมผมต้องเคลียร์ให้จบก่อน เพราะว่าจะต้องต้อง เป็นพระราชอำนาจนะในการส่งพระราชทานแต่งตั้งอะไรก็แล้วแต่นะต้องต้องอย่าให้ให้ สิ่งต่างๆนี้ขึ้นไปถึงพระองค์ท่านเลยนะท่านก็พระองค์ท่านก็ทรง ประชวรอยู่ในขณะนี้ด้วยนะก็ไม่อยากให้ผมเล่าไว้เองกันแล้วกัน นี่ผมกลับไปเดี๋ยวผมสั่งการไปแล้วเดี๋ยวจะต้องหาทางเอา เอาพระทั้งสองฝ่ายมาดีเบตกันที่
นายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะให้ศาสนาพุทธเสื่อมถอยแต่ความขัดแย้งและการแบ่งฝ่ายรวมถึงกรณีที่รัฐบาลจะเข้าไปชี้ขาดทางใดทางหนึ่งย่อมส่งผลต่อความศรัทธาและความเชื่อมั่นของประชาชนจึงต้องการให้เกิดข้อยุติโดยสันติ ซึ่งถ้าไม่สามารถพูดคุยกันด้วยวิถีทางสงฆ์ก็ต้องใช้กฎหมายมาเป็นทางนำโดยทันทีที่เดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกานายกรัฐมนตรีระบุว่าจะมอบหมายให้มีการประสานทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายคัดค้านการนำชื่อสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นสมเด็จพระสังฆราชมาแสดงจุดยืนในหลักการและเหตุผลเพื่อให้ประชาชนรับทราบข้อเท็จจริงครับ